รู้จักแนวคิด ฮนจก เพราะสังคมยุคนี้มันโหดร้าย อยู่เป็นโสดคนเดียวยังดีกว่า ถ้าพูดถึงเกาหลีใต้นะคะ เราเนี่ยก็น่าจะต้องยอมรับเลยว่าเขาเนี่ยบริหารประเทศได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้รายได้ของประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นมากที่สุดในโลก หรือแม้กระทั่งเรื่องของ GDP ที่ปัจจุบันเนี่ยเกาหลีใต้ก็ขึ้นมาติดท็อป สิบ ของโลกแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ แต่ในขณะที่ประเทศเขาเนี่ยกำลังพัฒนาอย่างมาก ในอีกด้านนึงเนี่ยเกาหลีใต้กลับเป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะมันก็มีที่มาจากแนวคิดที่เรียกว่า ฮนจก แล้วแนวคิด ฮนจกเนี่ยคืออะไร แล้ว ฮนจกทำให้เกิดโมเดลธุรกิจแบบไหนบ้าง เราจะมาคุยกันในลงทุนเกิร์ลทอล์กกันค่ะ รู้ไหมคะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ใช้งบไปกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของอัตราการเกิดต่ำในประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในวิกฤตระดับชาติของเกาหลีใต้เขาเองค่ะ ดังนั้นนะคะคำถามสำคัญที่มันตามมาเลยก็คือทำไมคนเกาหลีใต้เขาถึงไม่อยากมีลูก แล้วก็ยังอยากจะเป็นโสดกันอยู่ เรื่องนี้เนี่ยปัจจัยแรกเลยก็คือต้นทุนการเลี้ยงลูกในเกาหลีใต้ที่มันสูงมากค่ะ ที่เขาต้องแบกรับทั้งค่าเรียนค่าบ้าน ค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเมื่อมีลูกหนึ่งคนนะคะเรื่องนี้ทำให้เขาคิดว่าการมีลูกหนึ่งคนอ่ะมันไม่ใช่แค่การเลี้ยงให้เขาโตไปเฉยๆ แต่ว่ามันเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเลี้ยงให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้เนี่ยก็ไม่มีลูกไปเลยซะดีกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในเรื่องของปัจจัยทางสังคมค่ะ ที่สร้างความกดดันให้กับผู้หญิงเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวคิดการที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นแม่บ้านเท่านั้น ซึ่งแนวคิดนี้นะคะ มันก็อยู่คู่กับสังคมเกาหลีใต้มายาวนานมากค่ะ จนทำให้ผู้หญิงเกาหลีใต้เนี่ยเขาเกิดเป็นขบวนการ no marriage หรือว่าฉันเนี่ยจะไม่แต่งงาน เพื่อต่อต้านความคิดแบบเดิมๆเลยค่ะ ที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นได้แค่แม่บ้าน เพราะฉะนั้นถ้าแต่งงานไปแล้วเนี่ยก็มีหน้าที่แค่เลี้ยงลูกดูแลบ้านทำงานบ้านกวาดบ้านถูพื้นไปอะไรเงี้ย ซึ่งผู้หญิงเขารู้สึกว่าเขาเป็นอะไรได้มากกว่านั้น ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่ว่าถ้าแต่งงานไปแล้วเขาจะต้องมีค่าแค่ในการอยู่เฝ้าบ้านเนี่ยเขาไม่แต่งงานดีกว่า หรืออีกแนวคิดหนึ่งที่สร้างความกดดันให้กับผู้หญิงเกาหลีใต้เหมือนกัน ก็คือเรื่องแนวคิดการนิยมคนหน้าตาดีค่ะ ที่ให้คุณค่ากับความสวยความงามของผู้หญิงเป็นอย่างมาก จนทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นเพียงแค่วัตถุหนึ่งในสายตาผู้ชาย ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยจะได้เปรียบในการเลือกคู่ครองมากกว่า เพราะว่าอาจจะไม่ต้องแบกรับในเรื่องของการตัดสินเรื่องหน้าตามากเท่ากับผู้หญิงค่ะ เรื่องนี้ก็เลยทำให้ผู้หญิงหนึ่งในสามของเกาหลีใต้เนี่ยเขาเคยผ่านมีดหมอมาก่อน เนื่องจากเขาเนี่ยอยากทำตัวเองให้ดูดีให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะ หรืออีกแนวคิดหนึ่งนะคะ ที่อีฟคิดว่ามีความใกล้เคียงกับสังคมไทยมากๆ ก็คือแนวคิดความฝันของคนเกาหลีใต้ค่ะ ที่เขาเนี่ยให้คุณค่าว่าเราควรจะเรียนอะไร หรือว่าถ้าทำงานเนี่ยก็ควรจะทำงานบริษัทไหนถึงจะได้รับการยอมรับมากที่สุดนั่นเองค่ะ ก็ใกล้เคียงกับสังคมไทยเนาะที่หลายๆคนน่าจะเคยเจอว่าพ่อแม่เนี่ยเขาอยากให้ ลูกจบมาแล้วเป็นหมอหรือว่าทำงานเป็นข้าราชการนั่นเองค่ะแต่ว่าสำหรับในเกาหลีใต้เนี่ยเรื่องนี้ถือว่ารุนแรงมากกว่าในไทยเยอะเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นคอซีรีส์เกาหลีนะคะน่าจะต้องเคยเจอบทว่าแบบลูกสาวบ้านเธอเนี่ยเคยทำงานในบริษัทใหญ่ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงในสภาพสังคมของคนเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เราได้พูดไปนะคะมันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับแนวคิดของคนสมัยใหม่ที่เขาเนี่ยจะเน้นให้ความสำคัญกับการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆค่ะดังนั้นนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันก็เลยเกิดแนวคิดที่ชื่อว่าฮนจกขึ้นค่ะซึ่งหมายถึงการต่อต้านวัฒนธรรมดั้งเดิมของเกาหลีใต้ด้วยการอยู่คนเดียวแล้วก็กินข้าวคนเดียวมีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองนั่นเองค่ะแล้วถ้าถามว่ากลุ่มฮนจกเนี่ยมีขนาดใหญ่มากแค่ไหนเราก็คงจะดูได้จากจำนวนประชากรเกาหลีใต้ที่เขาเลือกที่จะอาศัยอยู่คนเดียวค่ะซึ่งคิดเป็น สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเลยทีเดียวและนอกจากนี้คนกลุ่มฮนจกก็ยังทำให้เกิดโมเดลธุรกิจสำหรับผู้ที่มาคนเดียวไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ของร้านอาหารแบบฮนบับหรือก็คือการทานอาหารคนเดียวค่ะซึ่งในเกาหลีใต้เนี่ยจริงๆแล้วร้านอาหารส่วนใหญ่เขาจะไม่นิยมเสิร์ฟอาหารสำหรับผู้ที่มาคนเดียวค่ะเนื่องจากเขามองว่าเขาจะต้องเสียโต๊ะโต๊ะนึงให้กับคนคนเดียวซึ่งมันอาจจะทำให้เขาไม่คุ้มต้นทุนที่เสียไปนั่นเองค่ะ และนอกจากโมเดลธุรกิจสำหรับคนที่มากินข้าวคนเดียวแล้วนะคะก็ยังมีร้องคาราโอเกะคนเดียวมีดื่มคนเดียวรวมไปถึงคอนเซปต์การท่องเที่ยวคนเดียวในชื่อ Me Time ค่ะจนทำให้หลายๆโรงแรมเนี่ยเลือกที่จะออกแพ็กเกจสำหรับผู้ที่มาพักคนเดียวตามไปด้วยค่ะซึ่งในอนาคตนะคะเราก็น่าจะมีโอกาสได้เห็นธุรกิจแนวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆค่ะและนอกจากเกาหลีใต้จะมีแนวคิดแบบฮนจกแล้วนะคะประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็มีแนวคิดในการอยู่คนเดียวมากขึ้นอย่างในญี่ปุ่นนะคะก็มีปรัชญาการใช้ชีวิตที่เรียกว่าโอฮิโตริสมะค่ะซึ่งหมายถึงการออกไปทำกิจกรรมคนเดียวเพื่อเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองและก็ยังเป็นการปลดปล่อยความเครียดไปในตัวและนอกจากนี้เนี่ยในญี่ปุ่นก็มีเทรนด์การแต่งงานกับตัวเองที่กำลังเป็นกระแสส่วนในประเทศจีนก็มีผู้หญิงที่เลือกที่จะไม่แต่งงานมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวคิดแบบฮนจกโอฮิโตริสมะหรือแม้กระทั่งการแต่งงานกับตัวเองทั้งหมดแล้วจริงๆมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาจากปัญหาของสภาพสังคมค่ะดังนั้นเนี่ยการที่เราพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องคนไม่อยากมีลูกหรือว่าการเกิดน้อยอะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุค่ะเพราะว่าแท้จริงแล้วเราควรหันมาโฟกัสกับเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนที่เขายังอยู่และเมื่อคนเหล่านี้เนี่ยเขามีความเป็นอยู่ที่ดีเขาก็อาจจะไว้ใจให้อีกชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมาก็ได้ค่ะ ฝากติดตามรายการลงทุนเกิร์ลทอล์กทุกช่องทางด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ